นี่ครับเด็กเอาสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะผม ช่อง YouTube ที่ทำ มา นี่ก่อน ผมหน้าหน้าผมจะเป็นอย่างนี้เหี้ย ทำไมมันแปลกกว่าตอนนี้วะ ทำไมตอนนี้มันเหี้ยเหี้ยกว่าเดิม แต่ก่อนผมชอบวาดรูปนะทุกคนนี่ประมาณนี้ เริ่มเริ่มไปคลิปเกมเลยนะนี่ครับ คลิปแรก นี่
วันนี้เราอยู่ในเกมซีรีส์
โอ้ยดีไอดีเก่าผมนะ K I R U O K P S เออเออใช่อู้เหนื่อย
ครับ วันนี้ผมมาเล่นนี่ชุดที่ผมได้จากนินจาเต่านะครับ
ไปสับตก ไอ้เหี้ยยากคุณตีนที่หายไปก่อนฮะ
เนี่ยนะครับนินจาเต่านินจาเต่า
เหี้ย ใครพาคุณเธอ
กันสูง มันก็ไม่ใช่จัดเต็มหรอก
อืม นี่นี่นี่แล้วคลิปนี้เดี๋ยวผมกดผิดถ่าย
ตอนนี้เลย ตอนนี้เลย
นี่นี่
เด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาที่ทำจริงจังนะ
อันนี้ครับตอน
อันนี้พวกไม่จริงจังนะ
แฟนเหรอครับแวกอะ แฟนกับผม
โอ้เจอโปรเชี่ยอะไรอ่ะคลิปเหี้ยกูแต่ละคลิป
แต่ว่าวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมมาดูนี่ในคลิปนี้
เฮ้ยสวัสดีครับผมบอลไหนว่าวันนี้จะมาเล่นเกมนะครับ
แล้วก็คนชื่อออมสายบาท
อยู่กับ ไอ้ที่ขับรถชนไอ้ไอ้จักรยานเมื่อวานอ่ะตู้มอ่ะวันนั้นอ่ะ
เออออมเอฟ ดีไอเอฟเอฟออมโนหนึ่งแล้วก็
จะมาเล่นแค่ตาเดียวนะครับ
ออมเมอร์อะไรอีก
นี่ไม่รับของก็เล่นมัน
ชื่อช่องผมเปลี่ยนเยอะมากเกิน
เล่นมั่วๆไป
ตอนนี้กำลังเอา
ถ้ามันเก่งนะครับ
ไปขายนะครับเหมือนเดิมครับกับการขายปลาตกปลา
อืม คลิปที่ผมไม่ทำเกี่ยวกับเชี่ย
จะมาทำไฮไลท์ลงนะไฮไลท์
เดี๋ยว ไอ้ในรถแบ่งกัน
ลองกันเงียบๆแล้วกันนะครับ
ขายเอาใครเอามัน
หน้าผมแต่ก่อนที่ผมตัดแล้วน่าจะกวนตีนนะ
สวัสดีครับผมออยไป
อ่ะ
สวัสดี
เออ นี่ผม
สวัสดีครับผมออยไป
เออ
วันนี้มาผมหายแล้วนะครับจากการลบเกมออกใหม่ลบเกมและโหลดใหม่ และทีนี้ผมจะมารีวิว ไอ วี เนี่ยนะครับ อย่างแรกทุกอย่างทุกคนจะเห็นว่าผมไม่เจอเกมนะครับ
นี่ก็จะเป็นคลิป
ผมจะรีวิวแค่ชุดนะ
ที่ผม
ชุด
เยดูเยี่ยกูจำเส้นนี้ได้เยี่ยตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้วครับ
โหลดไปดู
เออเราจะไปแวะตรงนั้น ก็จัดไปสักห้าพันดอก
เนี่ยกูจะปั่นกวนตีนมากนะกวนตีนเลยแบบกวนตีน
ในเกมผมขอโหลดก่อนนะครับเพราะ
แบบ กวนเลยแบบกวนเลยแบบแบบ
ผมอัพไฟล์เข้ามา
เห็นครับ
เออ
สวัสดี ครับผมโดมสายมา
ใช่พัง
วันนี้โดมครับ
อ่ะแต่ก่อนนะ ไอดีนี้เลยที่ผมแต่งตัวตั้งแต่แรกเลย
ขับไม่ได้จริงนะ ครับผม
นี่แล้วก็เกี่ยวกับเกมพวกนี้ก็
ก็วันนี้สร้างแคนนะครับใครอยากเข้าแคนนะ
ปีเกมพวกนี้มากจะก่อน
นี่เลย
แล้วก็ทำ
แคนออมสายบาทนะครับหัวหน้าแคนผมเอง
อะไรมั่วๆมั่วๆไป นี่อัน
ยู ไอ ดี เค ตาม
อะไรเนี่ย นี่พวกที่ทำหน้าปกเป็นก็จะเป็นพวกนี้
เนี่ย
ไอ้ตัวลูกปืนนะ
ไอ้ อะไรอะ
นี่นี่ อันนี้ก็จะ
ปิงเน็ตปิงแรง
เอาคือโง่จัด
เออไม่ไม่ไม่ได้
โอ้จริง
เฮ้ยถึงแล้วเว้ย easy money ว่ะ
ไม่มีอะไรทำ
ใครอยากให้ผมลงมาเล่นเล่นแรงใหม่ก็
จำขึ้นใจเลยวิ่งมาจำขึ้นใจเลยเรื่องนี้ท่องมาเลย ตอนนี้อะไรเนี่ยความรวยอยู่หน้าแล้วอ่ะ
จากให้ออมนี่มันใส่ฟิลเตอร์แล้ว
อ่านานไป เออแต่ก่อน stream stream แรกที่ผม stream ไปแล้ว
นี่เลย
แล้วมันเด้งไงทุกคน
จัดไปไอ้สัส
นี่นี่
บวกเลย ฝั่งเปิดมาสองฝั่งนั้นเจ็ดแต้มสับกูสองเป็นไง
มีพิตตี้เจอแกนด้วยเนี่ย
ไอ้สัตว์วิ่งมาเพื่ออะไรวะวิ่งเพื่อเสียตังค์อีก
นี่
โคตรเก่งน้องแล้วก็แสนหนึ่ง
กินน้ำก่อนทุกคนคอแห้งคอแห้ง
สัตว์สองหรือเปล่า
คลิปที่ผมทำ ได้แล้ว นี่พวกพวกนี้คือพวกที่ผม stream มาทุกคนเนี่ย ก็ฝากกดติดตามได้นะครับนี่ออมเมอร์สองร้อยยี่สองร้อยอะไร รวม stream อ่ะ ขนมคิดถึงกระต่ายน้อย ไม่มีอะไรทำจริงช่วงนั้นเกลียดเลยอ่ะ
โอเคพี่ชายผมไปตกปลาละ
เอ้า
ตกปลาดีกว่าครับ
เด้งเฉย
ช่วงนี้ครับขอให้มันหมานครับ
ขอเสียแล้วเสียอีกนะครับ
นี่ที่ผม stream อยู่ ขอบคุณการ
หลุดรอบที่สองแล้วนะท่านผู้ชม
ขอบคุณการ
โคตรวินดีไปหาสาวมาตกปลาด้วยครับจะเป็นแบบสาวเข้ามาใหม่
ดัน
อืม
น้องมาตก
คือเพื่อนบอกคนกินได้แล้วสวัสดีปีเก่า
นี่เขายีดีกว่า
ปีใหม่ไม่ต้องครับปีเก่าก่อนเลย ช่วงนั้นคือช่วงมังคุดเลยอ่ะ
ให้เราเห็น
ดีดีช่วงช่วงคนดู
ใจกดใจไหม
เริ่มเกมแล้วนะ
แล้วมันจากที่มันเปลี่ยนตัวเองนะ
ดู
ไปเต็มตัวหาย
หน้าผมกวนเนี่ยผมเลยไม่เปิดหน้า
เหมือน แบบ
คลิปแรกของผมเลยก็คือคลิปวาดรูปเฉยๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่มีอะไรเลย เนี่ยเห็นไหม แย่กูกวนตีนจริง จะว่ากูกวนตีนจริงเอาง่ายๆอ่ะ ไม่ ไม่เปิดไม่เปิดหน้าอีกเลยก็เพราะ หน้ากวนตีน เอาง่ายๆเดี๋ยวโดนส้น เอออยู่โรงเรียนก็บอกว่าหน้ากวนตีนอ่ะเออก็กวนจริงนี่หว่า เนี่ยเนี่ย นี่ภาคนรกเนี่ยคอแทบแหบ
ข้าคืออาดาเบะ
ก็แบบอาดาเว
วันนี้เรามาอยู่กับเกม Free Fire
มันกูเป็นเด็กปัญญาอ่อนเลย
คุณคุณเลิกกีดจากวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันผมเป็นเด็กปัญญาอ่อนตอนนั้นเนี่ย
วันนี้
ภาคนรกคอ
นี้กันนะครับ
คอแทบแหกบอกเลยแหกดิ
ไป
แทบแหกเออ
แต่ผมยังไม่ทำเพจนะ
เดี๋ยวหาทางแล้วทุกคน มันกูเป็นเด็กปัญญาอ่อน
น้ำเลย
รู้ตัว
ใครโทรมาวะ
มันไม่เป็นอะไรเลยนอกจากคอแทบแหบอ่ะเนี่ย
สบายสบายดีว่ะก็ดีอ่ะ
โอ้โหทำไมคนแย่งกันเก่งนักเยอะเท
เออมาเก็บไปหาหมอให้กูก่อนดิกูจะตายจริงๆอีกหลายรอบแล้ว
ทุกคนครับ
ใครกินแม็กวะน่ะ
ไอดี
เนี่ย
ข้าคือ
มือซ้าเอ้า
เด็กยืนแม็กอยู่ เปล่า
มือซ้ายคน นี่ครับ ช่องผมก็จะมีประมาณนี้ อ่ะ พิมพ์ไป นี่นี่ออมเมอร์ ออมเมอร์ออมเมอร์ อันนี้คนละช่องนะ เออถ้าถ้าออมเมอร์ไม่เจอก็ ออมสายบ้านก็ได้แล้ว เนี่ย นี่ไงก็จะเจอแล้วเนี่ยเห็นไหม นี่ ก็ บายบายครับ